มาทอดปลากระพงกันนะจ๊ะ วันนี้จะจะทอดปลากระพงจ้าทอดปลากระพงนะจ๊ะ มารับชมกันเลยจ้า มา ก่อนอื่นเราก็ตั้งกระทะให้มันร้อนนะจ๊ะ มาเติมน้ำมันเลยจ้า น้ำมันของเราใส่ลงไป น้ำมันมีเยอะ น้ำมันของเราก็มีเยอะนะ เบาไฟนิดนึงนะ ไฟแรงไปหน่อยนะ ให้น้ำมันร้อนๆ มาทอดปลากระพงกันนะจ๊ะทุกคน ปลากระพงเขาก็เอามาจาก ห้างเนาะเขาจะหมักไอ้พริกไทยดำมาด้วยนะจ๊ะ เขาจะหมักพริกไทยดำมา เราก็จะมาทอดนะคะ มันจะอร่อยไหม อืม พริกไทยดำ ได้กลิ่นพริกไทยดำ ลองทอดดูนะจ๊ะ โอ้ยกระทะยังไม่ร้อน เดี๋ยวให้กระทะร้อนก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะติดน้ำมันเนาะ เดี๋ยวมันจะติดกระทะเนาะ ให้กระทะมันน้ำมันมันร้อนก่อนนะจ๊ะ เปิดแก๊สนิดนึงนะ อ่ะ เปิดแก๊สนิดนึงนะ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วน่าจะใส่ปลาได้เลยนะจ๊ะ ลองใส่ปลาดูซิว่าร้อนหรือยัง ร้อนแล้ว จะติดกระทะไม่เอ่ย ทอดปลากระพงนะคะ เขาทำมาเป็นชิ้นแบบนี้นะ เขาใส่ถุงบรรจุมาอย่างดีนะ เราก็จะมาทอด เราก็จะมาทอด เขาใส่แพ็คใส่ถุงมาอย่างดีนะ ให้มันเหลืองๆก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับด้านนะคะ ให้มันเหลืองๆก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับด้าน เดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะอร่อยไหม ปลากระพงทอด เขาแล่มาแบบนี้เลย เขาหมักพริกไทยดำมา ปลากระพงหมักพริกไทยดำ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ปลากระพงทอดนะจ๊ะ มารับชมกันเลยจ้า กลับด้านเลยนะคะ มากลับด้านเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ปลาของเราก็เหลืองได้ที่แล้ว คงไม่ติดกระทะเนาะ มันเหลืองได้ที่แล้วเนาะ อืม เหลืองได้ที่แล้ว ไม่ติดกระทะนะคะ ถ้าทอดไม่ไม่เหลืองได้ที่มันก็จะติดกระทะนะจ๊ะปลาเนี่ย ต้องต้องทอดให้มันเหลืองได้ที่นะมันถึงจะกลับแล้วไม่ติดกระทะเนาะ นี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะ มันจะเป็นแบบนี้จ้า ทอด ชิ้นนี้กลับกลับตั้งแต่แรกแล้วเลยชิ้นนี้กลับแล้ว ต้องให้มันเหลืองได้ที่นะจ๊ะมันถึงจะไม่ติดกระทะเนาะ ปลากระพงค่ะปลากระพงอ่าหมักพริกไทยดำเนาะ เขาจะมาจากห้างเนาะ เขาเอามาให้ตั้งหลายถุงนั้นเนี่ยเป็นปลาที่แล่เนื้อแล้วนะ เราไม่ต้องมาแล่เนื้อเลย ไม่เคยกินนะ ไม่เคยกิน ก็น่ากินอยู่นะพอทอดออกมาหน้าตาสวยนะ มันพอทอดออกมาก็หน้าตาสวยนะน่ากินอยู่นะคะ ทอดไฟอ่อนเนาะ กลัวมันไม่สุกทอดไฟอ่อนก่อน ทอดไฟอ่อนก่อนนะเดี๋ยวมันจะไหม้นะ ให้มันสุกๆเหลืองๆเนาะทอดไฟแรงเกินไปจะไม่ดี ชิ้นนี้เหลืองน่ากินเลย ชิ้นนี้กลับตั้งแต่แรก ถ้าไฟแรงมันจะสุกสุกไวแล้วก็จะจะเกรียมไวเนาะเดี๋ยวเราก็เปิดไฟอ่อนนะจ๊ะ ยังเหลืออีกหลายชิ้นนะจ๊ะยังเหลือยังเหลืออีกหลายชิ้นเอ้ยน่ากินเนาะ ปลากระพงหมักพริกไทยดำเนาะมาจากห้างค่ะ มันมาจากห้างเด้อนี่ น่ากินไหมคะ มากินน้ำกันจ้า เดี๋ยวเราก็จะมีทอดอีกหลายชิ้นอยู่เดี๋ยว ทอดไปเรื่อยๆนะจ๊ะทอดไปเรื่อยๆทอดจนหมดนั่นแหละ ทั้งหมดมีกี่ชิ้นสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบชิ้นนะจ๊ะมีสิบชิ้นทอดให้หมดเลย มีสิบชิ้นนี่คือทอดให้หมดเลยนะจ๊ะ ปลากระพง อันนี้เป็นเนื้อปลากระพงแท้เลยนะจ๊ะเนื้อปลากระพงแท้นะ เขาขายอยู่ในห้างนะ บางชิ้นมันก็สุกแล้วนะต้องตักออก ชิ้นนี้น่าจะสุกแล้วนะเอาออกก่อนนะชิ้นนี้ เออเอาชิ้นนี้ตักออก ตักแล้วมาใส่กระชอนไว้นะจ๊ะ ตักแล้วก็มาใส่กระชอนไว้พักไว้ แค่นี้ก็สุกแล้ว สีสันสวยงามนะจ๊ะ ปลากระพง ปลากระพงของเราก็มีหน้าตาสวยงามนะจ๊ะ นี่ก็เหลืองได้ที่แล้วเอาออก ตักออกนะจ๊ะ ตักออก สุกแล้วแหละ สุกแล้วก็ตักออกนะคะ มาผึ่งไว้นี่ มันจะได้แห้งน้ำมันนะ มันจะได้ไม่อมน้ำมันนะจ๊ะ มันจะได้ไม่อมน้ำมันจ้าทุกคนจ้า เราก็มาใส่อีกนะคะ เหลืออีกหลายชิ้นอยู่ใส่ลงไป ใส่ลงไป ทอดให้หมดเลย ทอดให้หมดเลยนะจ๊ะ ทอดให้หมดเลย ปลากระพงทอด เราก็จะมาทอดรอบสองนะจ๊ะ ทอดให้มันสุก เปิดไฟนะจ๊ะ เปิดไฟ ทอดสุกแล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะ สวยไหม ปลากระพงทอดสวยไหมคะ อันนี้ด้านหลังมันเนาะ มันก็จะสี ด้านหลังมันติดหนังเนาะ ปลากระพงทอดของเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะจ๊ะทุกคน น่ากินไหมปลากระพงทอด เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะคะ เดี๋ยวให้มันสุกก่อน
สุดปลาปลา
มารับชมกันอีกกระทะหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็คือกระทะที่สองนะจ๊ะ ทอดให้มันเหลืองนะ แล้วก็เวลานั้นมันก็จะไม่ติดกระทะนะ น่ากินอยู่ มันเป็นอ่ะ มันเป็น เป็นปลาที่เขาหั่นมาแบบนี้เลยนะ อร่อยไหม เขาหั่นมาแบบนี้เนาะ ทอดให้มันได้ที่แล้วเวลาตักมันก็จะได้ไม่ติดกระทะเนาะ เป็นปลาทอดเนาะ ไม่เคยกินนะเนี่ยเพิ่งกินครั้งแรกนี่แหละ เขาเขาขายอยู่ในห้างเนาะ เขาขายอยู่ในห้างนะ พอทอดออกมาก็หน้าตาน่ากินนะ เป็นปลากระพงนะคะ เขาแล่เนื้อมาแล้ว เป็นปลาตัวใหญ่นะ ไม่ใช่ปลาตัวเล็กนะคะ ปลาตัวใหญ่ น่ากินอยู่ เบาไฟลงนิดนึงนะคะ โอ้ยน่ากินนะ เป็นปลาตัวใหญ่นะ ไม่ใช่ปลาตัวเล็กนะ ปลากระพงเนี่ย ปลากระพงมันเป็นไซส์ใหญ่นะ เขามาทำเนี่ย เขาขายอยู่ในห้างนะ เขาจะหมักพริกไทยดำ คือเอามาทอดได้เลยนะ เขาจะหมักพริกไทยดำก็คือเอามาทอดได้เลยนะ ทอดแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว เพราะว่าปลามันก็สุกไวเนาะ น่ากินนะ น่ากินมากๆนะคะ นี่คือกระทะสองนะ มีทั้งหมดสิบชิ้นนะ มีทั้งหมดสิบชิ้นนะคะ อันนี้กระทะที่สอง อันนี้น่าจะสุกแล้วเอาออก เดี๋ยวมันจะไหม้ อันนี้ก็สุกแล้วน่าจะเอาออก ทอดนานๆเดี๋ยวมันก็จะไหม้เนาะ สุกแล้ว ทอดไม่นานหรอก ถ้าน้ำมันไม่ร้อน อ่า มันจะติดกระทะเนาะ เอาออกนะเจ้า เอาออก เอาออกพักใส่นี่ไว้ เอาออกพักใส่นี่ไว้นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วนะจ๊ะ ปิดแก๊สนะจ๊ะ ปิดแก๊ส ปิดแก๊สจ้ะ ปิดแก๊ส ปิดแก๊สเด้อ ปลาทอดของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ น่ากินไหม ปลากระพงทอดกรอบ ปลากระพงทอดพริกไทยดำนะคะ มากินด้วยกันจ้า สุกแล้วจ้า ปลากระพงพริกไทยดำทอดกรอบ เป็นตะกินบ่จ้า เป็นตะกินบ่ มากินนำกันจ้าทุกคนจ้า แซ่บแซ่บ